ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่ช่อง HunSa_ch นะครับ วันนี้ก็อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ เอ่อ พิกเซล
ถ้าอย่างงั้นเอาแบบนี้แล้วกัน
มอนนะครับ เอ้ย ไม่ใช่ดิ Stardust นะครับผม Stardust สองนะครับ ตอนนี้ก็ได้ทำการเปิดเต็มตัวเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นะครับ ตอนนี้ทำการเปิดเปิดเต็มตัวเป็นที่เรียบร้อย นะครับผม นะ คือผมก็ จะเป็น เรซิดอนเหมือนเดิมนะฮะ ถึงมันชื่อ อะไรอย่างอะไรอย่างเก๊ๆอะไรอย่างมั้งไม่รู้ดิฮะ ก็ตอนนี้คนในเซิร์ฟก็มีสิบเอ็ดคนครับ แล้วก็คนที่ทำภารกิจเขียนมาหล่อก็จะได้ยศน่าจะเป็นยศ บี ที อะไรอย่างนี้แหละนะครับผมทุกคน นะ นี่ก็ไปสุ่มมาเมื่อกี้นะครับ แต่ว่าเข้ามาใหม่จะได้
นั่งด้วย
นะครับเสียงพี่ฟิวนะครับทุกคน
มาจากไหนกันเนี่ย
ขอปิดหูฟังแป๊บนึงนะครับ โอเคปิดหูฟังแล้วนะครับผม ตอนนี้ในเซิร์ฟก็ คนมาเรื่อยๆนะครับผม ใครสนใจสามารถเข้ามาเล่นได้นะครับ นะ แล้วก็ทุกอย่างมีเหมือนเดิมครับผม แค่คนกด M นะครับ รอประมาณก่อน โอเค ก็เหมือนในเซิร์ฟ Stardust เก่านะครับ ที่ฟาร์ม วี ไอ พี โหมดสร้างบ้าน แล้วก็อะไรอีกหลายอย่าง อันนี้น่าจะกลับกลางนะ เออ กลับกลาง ส่วนตรงนี้ก็คือ เอ่อ ซี เอ เอช ที ประจำ น่าจะเป็น ประจำอาทิตย์ที่แบบเอาไว้ซื้อโปเกมอนประมาณนั้นนะฮะ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันครับ นะครับผม อันนี้ก็ แอดนะ แอดปั่นนะครับ เขาคงไม่ได้ยินเราผมปิดหูฟังไปนะครับ นะ ทุกคน แล้วก็มีกิจกรรม แบบอาจจะมีบ่อยๆนะกิจกรรมนะ เมื่อว่าทางเรา ทำกิจกรรมมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็อาจจะมีกิจกรรมรายอาทิตย์เช่นวันเสาร์ตอนสองทุ่มอะไรประมาณนี้นะครับทุกคน นะครับ แล้วก็มี quest ให้ทำด้วยนะครับ แป๊บนึงนะทุกคน อ่า เหมือนตอนนี้ว่าตัวละครผมน่าจะ bug อยู่แล้วมั้งไม่เลยว่าไปที่ฮิลโปเกมอนนะครับ ประมาณนั้น ว่าไปที่ฮิลโปเกมอนครับ และเหมือน เอ่อ แป๊บนึงนะทุกคน พอดีผม ping นิดหน่อย ครับ และเหมือนทางว่า อันนี้จะเป็นทาง quest ที่แอดเปรมทำนะครับ นะ ให้มาคุยเอาครับทุกคน ทำ quest นะครับ เพื่อความสนุกนะครับทุกคน อ่า แล้วก็เดี๋ยวผมจะพาไป ทัวร์แต่ละที่นะครับ อย่างแรกเลย เราไปดูจุดสร้างบ้านกันนะครับ อ้าว ไอ้เหี้ยไม่ใช่นี้หรอ กดผิดครับทุกคน จุดสร้างบ้านน่าจะนี้นะครับทุกคน น่าจะใช่ อ๋อ ใช่ครับ อันนี้คือจุดสร้างบ้านครับ จุดสร้างบ้านก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แต่ละที่แต่ละอย่าง ผมบอกเลย นั่นไง ว่ามันมีบ้านคนหนึ่งอยู่แล้ว อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันได้รีโมทแบบบ้านไว้หรือเปล่า เพราะว่า ทำไมบ้านมันเหมือนที่แอดแอดแอดปันสร้างไว้เลยนะครับทุกคน อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นบ้านที่แอดปันน่าสร้างไว้นะครับ น่าจะใช่ครับ ชื่อแอดขนาดนี้ ชัดขนาดนี้ ใช่ครับ อันนี้แอดปันสร้างไว้ครับทุกคน นะ แล้วก็นะครับทุกคน อันนี้คือที่สร้างบ้านนะครับ คีย์ตัวนี้ก่อนตูมตาย อันนี้คือพื้นที่สร้างบ้านนะทุกคน สร้างตรงไหนก็ได้ครับ รอบได้ได้ได้ยันสุดแมปเลยก็ได้นะทุกคน นะ แต่ทุกคนต้องมีโพลนะครับ ตรงนี้คือโลกสร้างบ้านนะครับทุกคน ต่อไป อันนี้ เอ่อ อันนี้ในโลกฟาร์ม อันนี้ที่ที่ฟาร์มเวลนะครับทุกคน ใช่ครับ นี่เป็นที่ฟาร์มเวล นะครับทุกคนที่ฟาร์มเวลนะ ฟาร์มเวลสำหรับคนที่แบบเรียกไงอ่ะ ไม่ค่อยแบบ ไม่ได้เติมยศหรือเติม วี ไอ พี นะทุกคนนะ ก็จะมาหยุดก็จะมาฟาร์มที่นี่นะครับ ส่วน ที่ฟาร์ม V ผมไม่สามารถเข้าได้ เพราะว่าผมยังไม่มียศ YouTube นะ ใครยังไม่ให้ผมนะครับ เดี๋ยวตอนมียศก็เดี๋ยวมาทำให้ดู อันนี้น่าเป็น เอ่อ เรียกว่าอะไรนะ เดี๋ยวดูแป๊บนึงนะทุกคนว่าจะเรียกว่าอะไร นะครับ เราสักครู่คนโห เอ่อ อันนี้น่าเป็นโรคจับม่อนนะครับ อันนี้โรคจับม่อนนะทุกคน นะ โรคจับม่อน โรคจับม่อนนะทุกคน เดี๋ยวเรากลับที่จุดกลางก่อน เพราะว่าอยู่ตรงนี้แล้ว ไม่ไหวจริงๆนะฮะ ฝนมันตกนะทุกคน ไปแล้วกลับที่เกาะ แล้วกลับที่โผกลางเดี๋ยวก่อน นะครับผม แล้วก็ ที่ต่อไป เอ่อ เราจะพาไปดู ตลาดกันนะครับ ตลาด ตลาดขายพงขายโพนะครับ ตลาดก็จะอยู่ตรงแค่คนกด ทีแล้ววาร์ปไปเลย แค่แหละ กดเนี้ย แล้วก็เนี่ย แค่นี้ได้มาตลาดแล้ว ก็จะขายแต่ละอย่างของเซิร์ฟเวอร์ที่ทุกคนต้องการนะครับ อันนี้ก็เป็น เอ่อ แผ่นนะฮะ แป๊บนึงครับ โพมันขายตรงไหนวะทุกคน ผมหาโพแป๊บนึง อันนี้ เอ่อ อะไรวะ โพมันน่าจะอยู่ทางต้นๆมั้งครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตดูแป๊บนึง เอ่อ โพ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 ตัวไหนวะ อ่า โพไม่อยู่นี่ เราสักครู่ทุกคนผมดูหาโพแป๊บนึงโพน่าอยู่เดี๋ยวหวังน่าจะอยู่อันสุดท้ายอะทุกคน แต่ก็ เอ่อ มันจะมีแบบ เติมด้วยนะคน แบบเติมโพครับ โพเยอะสุดก็แบบน่าจะเป็นสามสิบคูณสามสิบสำหรับผู้เล่นนะครับผม ส่วนหกสิบเป็นของแอดนะทุกคน น่าจะประมาณนี้นะครับ อันนี้ เอ่อ แพ้น่าจะแผ่นหมดเลยโพน่าจะต้อง ซื้อสักที่นึงแต่ผมอ่านไม่เจอให้ทุกคนมาเดินดูเองนะครับ ไป เดี๋ยวเราไปดูที่ต่อไปกันเลยนะครับ ที่ต่อไป เอ่อ ไปดูที่สุ่มโปเกมอนนะครับ อันนี้คือที่สุ่มโปเกมอนนะครับผม นะ ก็ เราต้องเอาเราตังค์ครับ สมมติคนมีตังค์ใช่ไหมก็มากดที่ตรงนี้ครับ เกิดรูปเหรียญก็เลือกเอาเหรียญเท่าไหร่นะครับ สมมุติ อ่า ผม ไม่มีตังค์นี่ อันนี้คือที่ซื้อนะ เนี่ยคือที่ซื้อนะทุกคน ที่ซื้อของแต่ละอย่างนะครับ ซื้อก็มาสุ่มสุ่มสุ่มนะ ตู้ฟ้าเป็นบอล ตู้แดงเป็น โปเกมอนนะ ความจริงผมก็ได้ทำการลงคลิป เอ่อ แนะนำที่ไปแหละ แต่ว่าผมลงอีกคลิปนึงแล้วกัน เพื่อแบบเผื่อคนไม่เข้าใจนะครับ เผื่อคนไม่เข้าใจจริงๆนะ แล้วก็เดี๋ยวขอพูดครั้งหนึ่งครับ ตอนนี้เซิร์ฟได้ทำการเปิดเป็นตัวเต็มเรียบร้อยแล้วผม ใครสนใจก็อย่าลืมเข้ามาเล่นกันเยอะๆนะครับ Stardust สองนะครับ นะ กิจกรรมมีเรื่อยๆนะครับผม นะ ใครสนใจกิจกรรมอะไรก็สามารถเข้ามาดูใน Discord ที่ผมจะทิ้งลิงก์ Discord ลิงก์ เอ่อ ดิส เอ้ย ลิงก์ ลิงก์โหลดนะครับผม ทิ้งไว้ให้นะ ส่วนในคลิปนี้เราก็จะทำการ ส่วนในตอนนี้ไหนๆก็อย่างเงี้ยเดี๋ยวผมลองไปฟาร์มเวลดูดีกว่านะทุกคน เราจะลองฟาร์มเวลดูสักนิดหนึ่งนะฮะ แล้วก็ เหมือนน่าจะมี rate ตามปกติเหมือนเซิร์ฟเก่าเลยนะครับทุกคน นะ rate ตามปกติเลยครับทุกคน แล้วก็ถ้าถามว่าผมจะลงยิมไหมคำตอบคือ ไม่ครับ น่าจะไม่ลงครับ นะ ผมบอกอย่างนี้เลย ผมขี้เกียจลง นะทุกคน ไม่รู้สิ อาจจะ อาจจะลงนะทุกคน แต่ขอไม่ให้คำตอบนะทุกคน เอ่อ เราสักครู่นะทุกคนพอดีคอมผม มันแหลกๆนิดหน่อยช่วงนี้ เดี๋ยวต้องไปอัปเกรดสักหน่อยนะครับ เสียงอะไร โอ้ปิดเสียงดีกว่า เสียงแล้วลิขสิทธิ์ปะเนี่ย คนเสียงอะไรวะ ปิดเสียง มามามาโดนปะโอเคค่อยน่าภูมิใจหน่อย เสียงหายไปแล้ว เออเอามาแทนนี้กัน เราได้ทำการเปลี่ยนร่างนะฮะ กลายเป็นเฮียก็ไม่รู้นะฮะ ลืมชื่อไปแล้ว เก้โคงะป่ะมันชื่อเก้เก้โคงะป่ะวะไม่รู้ดิทุกคน แต่ผมชอบนะมันดูเท่ดี เออตัวใหญ่เท่าหัวพ่อเอาตัวใหญ่เท่าหัวผมหน่อยดิ เฮ้ย เฮ้ย สักทีดิ เฮ้ย โอ้ร่างแรกน่ารักกว่าเยอะเลย โอเคนะทุกคน ตอนนี้ก็ได้ทำการกลายเป็นร่างสองแล้วนะครับ นั่นแหละครับ ก็คลิปก็ไม่ค่อยมีอะไรมากทุกคน ก็อยากให้ทุกคนเข้าลองเข้ามาลองเล่นดูนะครับ เซิร์ฟก็หนุกๆครับผมลองเข้าเล่นกันได้นะครับ นะ เอ่อ อันนี้น่าเป็นแรกของอีเวนต์นะ อ๋อ แรกของอีเวนต์นะ ลองเข้ามาเล่นกันดูนะผม เซิร์ฟ Stardus สองนะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์โหลดลิงก์ดิสไว้ให้นะทุกคน ใต้คอมเมนต์นะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับช่องอย่างผมด้วยนะครับผมนะ และเราไว้เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ สวัสดีคลิปหน้า บ๊ายบาย